สวัสดีครับผมในคลิปนี้ เรากลับมาอยู่กับ PC อีกแล้วนะครับผมซึ่งผมกะวางว่า คลิปนี้จะลงเป็นคลิปแรกนะครับผมซึ่ง วันนี้เราจะมารีวิว PC ผมซึ่งเป็น PC ที่บอกว่าเป็น PC เครื่องแรกในชีวิตผมมันไม่ใช่ PC มันคือโน้ตบุ๊ก มันคือเครื่องนี้ มันราคาเท่าไหร่ละพี่มันราคา 3,000 ต้นซึ่ง ใช่มันพอๆกับไอ้เครื่องนี้ กับไอ้เครื่องนี้ เอาดีไม่ติด มันราคาเท่ากันแต่ประโยชน์ที่มันได้มันกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อันนี้ผมไม่ได้เสียบอะไรลงไปนะครับผม อันนี้คือ USB Flash Drive Windows XP โอเคเราคว้างไปก่อนนะครับผมซึ่ง ผมทำอะไรกับมันก็ได้นะครับเพราะว่าคือเอาจริงๆถ้ามันกลับมาใช้ได้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดีแต่มันถ้ามันใช้ได้อะ ผมแก้มันไปนานแล้วนะครับผมซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาก็ ไม่มีวิธีแก้หรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดปุ่มเปิดเครื่องกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เสียบชาร์จอยู่นะครับผมอันนี้ก็ Oppo เครื่องเก่าผมก็ กู้ยังทิ้งไปนะครับผมอ่ะมา ผมไม่ได้ใช้รุนแรงขนาดนั้นนะผมก็วางไว้ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแหละไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยว ดูว่า มันเป็นอะไรนี่ครับมันขึ้นหน้า Recovery แบบนี้นะมันขึ้นว่า Error Code นะครับผมอันนี้แบบนี้ เลยแคปเอาไปดูได้นะครับคิดว่าน่าจะชัดพอแล้วนะ อ่ะแคปไปดูได้นะทุกคน หาวิธีแก้ไหมให้ผมด้วยนะ ถ้าใครแก้ได้ผมอยากขอบคุณมาก ขอบคุณเด็กผม ต้องขอบคุณจริงถ้าเกิดคุณแนะนำวิธีมาแล้วผมสามารถแก้ได้ผมขอบคุณมากขอบคุณจริงๆซึ่งอาการของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่คลิปยอดนิยมของผมเลยเว้ย แบบเดียวกันเลยแล้วผมไปลบโปรแกรมหนึ่งที่มันชื่อว่า360 Security มันมาจากไหนไม่รู้ผมน่าจะโหลดเกมอะไรบางเกมแล้วมันก็น่าจะแถมไอ้โปรแกรมป้องกันไวรัสมาด้วย ซึ่งผมก็ได้กดดาวน์โหลดมานะฮะแล้วประเด็นคือเจ้าของ PC เครื่องนี้เขาบอกว่าอะไรครับ ห้ามรีเซ็ต แล้วคือตอนนั้นคือผมเพิ่งลบเสร็จเว้ยผมไปดูวิธีของพี่ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเว้ย แล้วเขาบอกให้กูรีเซ็ตกูก็ลืมไปเลยว่ามันรีเซ็ตไม่ได้ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ซึ่งไอ้3ตัวบาทเนี่ย ผมกดไปแล้วนะครับผมแล้วก็กลับมาเป็นแบบเดิมซึ่งมันพอมี มันไม่มีทางออกแล้วนะครับผมกด F8 ไปเนี่ย หัวข้อ 8 หัวข้อนี้ผมกดทุกหัวข้อ ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้ผลเลยครับ มันกลับไปจอฟ้าเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะกดสัก ปุ่มหนึ่งแล้วกัน ผมกด F ผมกด 8 แล้วกัน อ่ะ นี่มัน จริงๆมันควรจะบูตเข้าหน้า Windows ไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ อ่ะ ผมฝากหน่อยแล้วกัน ใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกมึงแก้ได้ผมขอบคุณมากถ้าเกิดแก้ได้นะ นี่แหละ มันเป็นแบบนี้นะครับผม จอฟ้ามันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ช่วยผมด้วยนะครับ ใครที่เห็นเด็กชายคนนี้แล้วก็ช่วยผมหน่อย